มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมสำหรับสาวก Apple อย่างพวกเราที่รอคอยนะครับกับงานเปิดตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ Apple ในปีนี้นะครับผมบอกเลยนะครับรอบนี้ Apple นะครับเปิดตัวมาด้วย สี่ ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับผมได้แก่สินค้าแรกนะครับคือ Apple Watch Series เก้า นะครับตัวนี้นะครับเปิดตัวด้วยสีใหม่ก็คือสีชมพูนั่นเองนะครับอันต่อไปนะครับคือ Apple Watch Ultra ทู นะครับตัวนี้นะครับไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับชิปก็ใช้ชิปตัวเดิมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือแสงสว่างหน้าจอมากขึ้นแล้วก็มี skill การรับสายชิปๆด้วยครับผม สำหรับผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับที่เป็น Top of the Town นะครับก็คือ iPhone สิบห้า เอ่อธรรมดา iPhone สิบห้า Plus iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับเริ่มต้นด้วย iPhone สิบห้า ธรรมดากับ iPhone สิบห้า Plus นะครับจะเปิดตัวไปด้วย ห้า สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำสีชมพู สีเขียว สีเหลือง สีฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ สี Starlight หรือสีขาวแล้วก็สีแดง Unlimited นะครับได้ยกเลิกการผลิตไปแล้วครับผมแต่ที่ ทุกท่านรอคอยนะครับก็คือพอร์ตชาร์จนั่นเองนะครับพอร์ตชาร์จนะครับทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ iPhone สิบห้า ธรรมดาจนถึง iPhone สิบห้า Pro Max นะครับเปลี่ยนเป็นพอร์ต ยู เอส บี C เรียบร้อยแล้วครับผมตบมือ ผมเชื่อนะครับว่ารุ่นนี้นะครับจะต้องขายดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตั้งแต่ iPhone สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมจะมี Dynamic Island ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วจ้า เลิศจริงๆนะครับแต่ตัวสำหรับตัวชิปเนาะก็ยังเป็น เอ สิบหก Bionic อยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับสีเปิดตัวนะครับบอกเลยนะครับ Top of the Town มากทุกคนรอคอยก็คือสีไทเทเนียมแล้วก็วัสดุก็คือเป็นวัสดุไทเทเนียมให้น้ำหนักเบาแต่ความสวยหรูนั้นบอกเลยนะครับว่าสวยหรูมากๆนะครับสำหรับชิปนะครับก็เป็นชิปเพิ่มต้นนะครับก็คือเป็น เอ สิบเจ็ด Pro นั่นเองนะครับสำหรับหน้าจอนะครับก็ยังเป็น หกจุดหนึ่ง แล้วก็ หกจุดเจ็ด นะครับแต่ว่า รุ่น iPhone สิบห้า Pro Max นะครับจะมีขอบหน้าจอที่บางขึ้นแสดงว่าตัวเครื่องก็จะมีการเล็กลงแต่จะเล็กลงสักนิดนึงไม่ได้มากจนสังเกตหรือจับสังเกตได้ขนาดนั้นนะครับแต่ความเบาเบาขึ้นอย่างแน่นอนครับผมสำหรับสีเปิดตัวนะครับนอกจากสีไทเทเนียมธรรมดาแล้วนะครับยังมีสีไทเทเนียมน้ำเงินสีไทเทเนียมขาวแล้วก็สีไทเทเนียมดำนะครับชอบสีไหนเลือกซื้อเลือกหาได้เลยครับมาจับจองก่อนนะครับผมที่ Macguru และ Appstore ทุกสาขานะครับจองเลยได้ใช้เป็นคนแรกของชุมพรอย่างแน่นอนครับ